สวัสดีครับศูนย์เมจิกกลับมาแล้วครับไลฟ์สดวันนี้นะฮะ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ นะฮะ เคล็ดลับสามข้อทำให้เรารวยล้านได้นะฮะถ้าไม่รู้ถือว่าพลาดนะฮะ นะครับวันนี้ผมจะมาคุยประสบการณ์ ที่ผ่านการจำหน่ายเครื่องสำอางเมจิกมายาวนานนับยี่สิบปีนะฮะ จะมาถ่ายทอดให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟัง แฟนคลับเมจิกและผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์สดนะฮะ ครับไลฟ์สดนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กๆที่ประสบความสำเร็จก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับสามเคล็ดลับวันนี้ไม่รู้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมผ่านมาหมดแล้วเข้าใจหมดแล้วนะครับ ฮะ นะครับนะฮะ จากประสบการณ์ทำเครื่องสำอางมายาวนาน ยี่สิบ ปีนะฮะก็เจอปัญหามากมายตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจนะฮะ เราประจนภัยมา ยาวนานจนกว่าจะ รอดวิกฤตมาได้ก็นะฮะใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ นะฮะสามข้อนี้นะฮะข้อหนึ่งนะครับที่ผมเจอมาคือหนึ่ง อย่าไปกังวลถึงอดีตนะฮะ อย่างที่ผมเริ่มต้นใหม่ๆนะครับนะฮะทำธุรกิจมาก็มีปัญหาเยอะนะฮะจากการทำเครื่องสำอางมาก็มีปัญหาหลายๆด้านเช่นการลงทุนนะฮะต้องสต็อกสินค้าจ้างพนักงานนะฮะแล้วก็ไปหาลูกค้าต้องให้เครดิต ต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะคือปัญหาทั้งนั้นที่เราเจอมานะครับ ก็ได้เซลล์ที่ไม่ค่อยดีนะฮะก็มีการ นะไปขายสินค้าแล้วก็นะฮะไม่ได้เงินกลับมาแล้วเซลล์ก็มี คอร์รัปชันบ้างอะไรบ้างนะฮะก็อันนี้ก็คือทำให้เราเป็นบทเรียนนะครับอดีตที่ผ่านมานะฮะก็คืออดีตที่ผ่านมาอย่าไปกังวลนะฮะ ต้องทำใจและตัดไปแล้วเราเดินหน้าต่อไปนะฮะ อันนี้ผมเจอมาแล้วกับตัวเองนะครับ ทำให้ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงอดีตเนี่ยที่ผ่านมาไม่ดีเราก็มัวแต่เศร้าเสียใจ ทำให้การงานนี้ไม่เดินนะบางท่านนี่ที่ผมดูจากประสบการณ์ลูกค้าที่มาในมามาร้านเนี่ยนะฮะ ที่มามานั่งมาร้านของผมแล้วมาคุยกันนะฮะก็ประสบ ก็เจอปัญหามากมายแต่ละคนก็มีปัญหานะฮะ ต้องไปไล่ตามฟ้องร้องนะครับ แล้วก็ไปจับเซลล์ที่โกงหรือว่าร้านค้าที่เราส่งแล้วให้เครดิตแต่ก็นะฮะไม่ชำระเงินหนีบ้างปิดร้านหนีบ้างนะฮะปัญหาเหล่านี้เจอมาหมดแล้วครับ เราทำไงเลยครับเราก็ตั้งไว้เป็นหนี้ศูนย์นะฮะมีเวลาก็ไปตามไม่มีเวลาก็ ก็ปล่อยไปนะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะข้างหลังก็เป็นบทเรียนไปแล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะฮะข้อหนึ่งนี้สำคัญมากอย่ากังวลถึงอดีตนะฮะที่ผ่านไปแล้วทำให้เราเศร้าหมองเสียใจ นะครับให้เดินหน้าต่อไปนะฮะ ครับข้อนี้ก็สำคัญครับข้อสองนะฮะอย่ากังวลถึงอนาคตนะครับคืออนาคตเนี่ยเราคิดว่าจะวางแผนเป็นการดีนะฮะถ้าทำได้เราก็พัฒนาไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ผมเคยนะฮะคาดหวังไว้เยอะ เราจะบุกไปนะฮะเครื่องสำอางเมจิกไปทั่วประเทศ นะฮะไปทั่วประเทศเราก็ทำจากกรุงเทพก่อนนะฮะก็ประสบความสำเร็จแต่ไปต่างจังหวัดก็มีปัญหาเยอะไหนจะจะต้องจ้างพนักงานนะฮะค่ารถค่าลาค่าเช่าบูธต่างๆนานาก็ ต้องค่อยๆทำไปนะฮะอย่าใจร้อน คือเราคิดถึงอนาคตได้ดีวางแผนได้ดีแต่ต้องค่อยๆก้าวไปและต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่า มันก็จะเป็นปัญหาเราได้นะฮะ ครับและข้อที่สามนี่สำคัญมากคือให้อยู่กับปัจจุบันนะฮะหมายถึงว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราวางแผนไปทีละก้าวทีละก้าวนะฮะ คือวันนี้เราจะทำอะไรนะฮะเราให้ก้าวไปถ้าดีเราบุกเลยนะฮะไม่ดีเราตั้งรับไปก่อนนะครับ นะฮะต้องโฟกัสไปที่งานนะครับเป้าหมายเราเช่นอย่างผมจำหน่ายเครื่องสำอางเมจิกนะฮะมายาวนานยี่สิบปีทำสินค้ามา ห้าสิบหกสิบ ตัวนะฮะถามว่าสินค้านี้ดีไหมดีไปได้ไหมไปได้นะครับแต่ว่าบางตัวก็ช้าสต็อกก็จมก็ต้องค่อยๆทยอยเลิกนะฮะสุดท้ายเราก็มาได้แป้งหน้าเด้งเมจิกนะฮะท่านที่ยังไม่เคยเห็นแป้งเมจิกเรานะฮะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะฮะ นี่ฮะแป้งเมจิกผมนะฮะนี่ครับนี่ตลับสวยหรูไฮโซนะฮะตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นไฮโซเหมาะสำหรับ นะฮะ ไฮโซพริตตี้นางแบบดาราตลับนี้ไม่ธรรมดานะฮะสวยนะครับ แล้วก็เป็นอมตะนะฮะอันนี้เป็นรุ่นเมจิกแพลตินัม ซึ่งก็ได้รับความนิยมจาก นางแบบดาราพริตตี้จำนวนมากนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะฮะครับ ครับนะฮะถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเราก็จะมีสติ นะฮะทำอะไรก็นะฮะต้องระมัดระวังนะฮะยิ่งยุคนี้โควิดระบาดหนักมากต้องระวังอย่างยิ่งเลยฮะเพราะว่า จะไปข้างนอกตอนนี้เขาก็ให้ล็อกดาวน์สิบสี่วันนะฮะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะฮะระยะรักษาระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะครับ นะฮะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะฮะ นะฮะครับก็คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะฮะจากประสบการณ์ยี่สิบปีแป้งเมจิกนะครับ นะฮะในยุคนี้โควิดระบาดท่านที่อยู่บ้าน นะครับแล้วก็อยู่บ้านแล้วไม่ทำอะไรเซ็งๆนะฮะชุดเมจิกนะฮะตอนนี้ก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับท่านที่สนใจ นะฮะก็มา ศึกษาได้ นักศึกษานักศึกษาที่ว่างงานอยู่ก็มาเรียนรู้ได้ฟรีทุกอย่างฟรีนะฮะผมจะ แนะนำ อบรมฟรีนะฮะให้ความช่วยเหลือนะครับแค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งเราก็ขายออนไลน์ได้นะฮะไปลง Facebook ลง ไลน์ แอดหรือเข้าไป YouTube นะครับ Instagram นะฮะยินดีช่วยเหลือทุกท่านในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องช่วยเหลือกันนะครับยิ่งโควิดด้วยแล้วรายได้ต่างๆก็จะ รายได้จะน้อยลงค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น ท่านที่ มีผลกระทบ ศูนย์เมจิกยินดีช่วยเหลือนะฮะตอนนี้เราก็ประกาศไปในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ไลฟ์สดไปว่า ท่านที่สนใจไลฟ์สดแล้วขายได้นี่ผมก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะฮะไปช่วยเหลือนะคนที่รับผลกระทบกับโควิดนะฮะ ศูนย์เมจิกถึงแม้ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดจิ๋วนะฮะแต่เราก็มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือ คนที่ได้รับผลกระทบกับโควิดนะครับ นำรายได้ส่วนหนึ่งฮะมาช่วยเหลือพี่น้องนะฮะแล้วก็ท่านที่ไลฟ์สดก็จะมาก็สามารถที่จะทำรายได้นี้นะฮะ เราจะให้เปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็นำกำไรนี้ไปให้กับ คนที่รับผลกระทบด้วยนะครับ นะฮะ ครับท่านที่ไลฟ์สดตรงนี้สนใจก็ทักมาได้ที่ ไลน์ แอท วี Magic นะฮะที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ นะฮะโอเคนะฮะท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะเรามีไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันทุกวันให้ความรู้นะครับ โอเคสวัสดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ